เดี๋ยวคุณครูจะพาเฉลยคิดข้อนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ โดยโจทย์เขากำหนดให้มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูปนะครับ วางเรียงติดกันนะครับ จากรูปนะครับ เราจะเห็นว่ามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ สามรูปเนี่ยวางเรียงติดกันแบบนี้นะครับ และโจทย์ได้กำหนดนะครับ ความยาวด้านมาให้ด้วยนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกรูปนี้นะครับ ที่ครูกำลังวาดตามนะครับ จะมีแต่ละด้านเนี่ยยาวห้าเซนติเมตรนะครับ และรูปใหญ่ตรงกลางจะมีความยาวแต่ละด้านเนี่ยยาวแปดเซนติเมตร ส่วนรูปเล็กสุดที่อยู่ริมฝั่งนี้นะครับ จะไม่ได้บอกความยาวด้านมานะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าตรงนี้มันมีความยาวสามเซนติเมตรนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เรารู้ โจทย์อยากให้เราหาพื้นที่แรเงานะครับ ก็คือพื้นที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เวลานักเรียนเจอโจทย์ที่จะต้องหาพื้นที่แรเงา แล้วมันดู องค์ประกอบต่างๆ ดูน่าจะหายากเนี่ย ให้นักเรียนลองนึกว่าเราจะวาดเส้นหรือว่าลากเส้นอะไรเพิ่มขึ้นมาได้ไหม ที่ทำให้รูปนั้นนะดูง่ายขึ้นนะครับ จากกรณีข้อนี้คุณครูจะลอง ใช้สีเขียวนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลากเส้นเพิ่มก็คือจากจุดนี้นะครับ คุณครูจะลากเพิ่มมายาวมาถึงตรงนี้ นะครับ และคุณครูก็จะลาก ตรงมาถึงตรงนี้นะครับ ปุ๊บ อ่ะ แบบนี้นะครับ ลากเป็นแบบนี้ให้เป็นมุมฉากอย่างนี้เลยนะครับ ลากเพิ่มมาละเรียบร้อยนะครับ ก็นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แบบนี้ อ่ะ คุณครูลากมาเสร็จละ คราวนี้เรารู้อะไรบ้างนะครับ เรารู้สิ่งที่เรารู้คือตรงนี้จะต้องยาว ห้า เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ตรงนี้ห้า ตรงนี้ก็ต้องห้านะครับ แล้วก็ รูปสี่เหลี่ยมนี้เราไม่รู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะกำหนดให้เขาเป็น x แล้วกันนะครับ อุ้ย ให้เขาเป็น x นะครับ ก็คือ ความยาวด้านให้เขาเป็น x ตรงนี้ก็ต้องเป็น x ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือทุกด้านเท่ากัน ความยาวทั้งหมดตรงนี้มันคือแปดถูกไหมครับแปด เพราะฉะนั้นเฉพาะตรงนี้ เฉพาะตรงนี้ก็ต้องเอาแปดไปลบออก x ก็จะเหลือตรงนี้ ทันไหมครับ เดี๋ยวเผื่อคนไม่ทันนะ ตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้มันมีความยาวคือแปด ถ้าครูอยากรู้ความยาวตรงนี้ ครูก็ต้องเอาแปดไปลบออก x ถูกไหม ลบออกไป x ก็จะเหลือตรงนี้ เพราะฉะนั้นครูจะเขียนความยาวตรงนี้ได้เป็น อ่า เดี๋ยวนะ ได้เป็นแปดลบ x ทันไหมครับ โอเค ความยาวตรงนี้นะครับ อ่า จะต้องเหลือห้า ถูกไหม ห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าสามบวกห้าจะต้องได้แปด ความยาวตรงนี้เรารู้ว่าคือ x เพราะฉะนั้นครู ครูเขียน x ไว้ก่อน อ่า เขียน x ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูอยากจะหาความยาวตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็น ห้า บวก x ถูกไหมครับ อ่า เดี๋ยวกัน กัน การสับสนรูปเพราะมันเริ่มเยอะเนาะ คุณครูขออนุญาตเอารูปมาเขียนใหม่เป็นคางหมูนะครับ ก็จะฟืบ อ่า เดี๋ยวเราจะเขียนคางหมูสวยไหมเนี่ย อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอให้ ขอเส้นใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วกัน อ่า เขียนเส้นตรงมาก่อนนะครับ เขียนยาวขึ้นไป แล้วก็เขียนมาตรงนี้ อ่า แล้วก็เขียนลากมาประจบกัน แบบนี้นะครับ อ่า ดูให้ ดูให้มันเป็นคางหมูรูปนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนสังเกตไหมว่าไอ้พื้นที่สีชมพูสามเหลี่ยมที่เขาให้เราหา มันอยู่ในคางหมูเรานะครับ อยู่ในคางหมูเรา โอเค ครูจะเขียนมันด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวครูใช้เป็นสีดำ ก็คือ อ่า จากจุดนี้นะครับ ลากมาตรงนี้ ชึบ อ่า แล้วก็จากจุดนี้ ลากมาตรงนี้ ชึบ อ่า โอเค พื้นที่ที่เราต้องการหาคือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราได้รูปใหม่มาเป็นแบบนี้ละ เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆใส่ตัวเลขลงไปในรูปนะครับ แล้วเราจะมาหากัน อ่า ทีละสเต็ปว่าเราจะหาพื้นที่ที่เป็นแรเงาเนี่ยได้ยังไงนะครับ อันนี้พื้นที่เดียวกันนะครับ พื้นที่เดียวกัน โอเค ด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่เราเขียนกันก็คือ ด้านนี้ยาว ห้า บวก x ถูกไหมครับ ยาว ห้า บวก x และด้านนี้นะครับ ยาว แปด ลบ x นะครับ ด้านนี้ยาว x เดียวนะครับ จากรูปนะครับ จากรูปนะ และด้านนี้ล่ะ ยาวเท่าไหร่ เอา ห้า บวก แปด ก่อน แล้วก็บวกด้วย x อีกทีหนึ่ง เพราะมันคือความยาวอันนี้เลยเนี่ยฮะ เนี่ยนะ อันเดียวกันนะครับ ก็ แปด บวก ห้า ได้ สิบสาม สิบสาม บวก x ก็เป็น ก็ สิบสาม บวก x เนาะ เพราะว่า x เรายังไม่รู้ถูกไหม เราก็ค้างไว้นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น สิบสาม บวก x โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเขียน เดี๋ยวบางคนบอกมันเป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉากนะ เพราะว่าเราลาก เราลากเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โอเค เราได้รูปมาแบบนี้ละนะครับ อ่า คุณครูจะหารูปสี่เหลี่ยม สเต็ปนะครับ ในการคิดข้อนี้นะ คุณครูจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้นะครับ ก็คือหาทั้งหมดก่อน ว่าได้เท่าไหร่ เก็บตัวเลขนั้นไว้ เสร็จปุ๊บ คุณครูจะหาพื้นที่นะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูใช้คนละสี อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะหาพื้นที่รูปที่หนึ่ง เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ขึ้นนะครับ รูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง เอาไปลบออกจากพื้นที่แรกนะครับ ทบทวนใหม่นะครับ คุณครูจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่ โดยไม่ต้องสนใจ x ครับ เราติดตัวแปรไว้ก่อน แล้วคุณครูจะหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ กับรูปสามเหลี่ยมที่สองนี้นะครับ และครูจะเอาพื้นที่คางหมูแรกที่ครูหาเนี่ยไปลบออกพื้นที่ที่หนึ่ง ลบออกพื้นที่ที่สอง ครูก็จะได้พื้นที่แรเงาตามที่โจทย์ต้องการทันทีนะครับ โอเค มาลุ้นกันว่า เราจะเริ่มหาหาคางหมูก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูใช้ สีอะไรคำนวณดี อ่าเป็นสีอันนี้แล้วกันนะครับ พื้นที่ พื้นที่คางหมูนะครับ เราจะหาพื้นที่คางหมูก่อน มีนักเรียนหลายคนเลยชอบลืมสูตรพื้นที่คางหมูนะครับ มันก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองเนาะคูณผลบวกนะครับ ผลบวกด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนาน แล้วก็เอาไปคูณสูงอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวคุณครูลบอันนี้ออก อ่าชึบโอเค อันนี้คือ สูตรพื้นที่คางหมูนะครับ สูตรพื้นที่คางหมู ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานแล้วก็คูณความสูงนะครับ โอเค เรามาหาพื้นที่คางหมูกัน เราจะ พื้นที่คางหมูนะครับ คุณครูขอเขียนย่อๆเป็น พอทอนะครับ อ่าคางหมู เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน เรามีด้านคู่ขนานก็คือห้าบวก x กับสิบสามบวก x เนาะนี่คางหมูนี้นะครับคางหมูรูปนี้นะ เราจะหาพื้นที่ทั้งหมดก่อนนะครับ เราก็จะได้เป็น ห้าบวก x นะครับกำลังบวกกับสิบสามแล้วก็บวก x นะครับ อ่าได้ผลบวกด้านคู่ขนาน และคูณความสูงความสูงคือตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือด้านนี้ ด้านนี้ก็คือด้านนี้ครับ มันก็คือแปดใช่ไหม เดี๋ยวทันนะครับแปดลบ x บวกกับ x เนี่ยมันก็คือแปดนั่นเองนะฮะจากจุดนี้มาจุดนี้ซึ่งเป็นความสูงของคางหมูเนี่ย มันคือแปดนะครับ เพราะว่ามันคือความสูงความยาวด้านของไอสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ครับก็คือแปด เพราะฉะนั้นก็คือคูณ แปดนะครับ อ่าเดี๋ยวเครื่องหมายคูณกับ x เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสับสนเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องหมายคูณเป็นจุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีคนสับสนนะอ่าจุด โอเค จุดคือคูณนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าบวก x นะครับผลบวกด้านคู่ขนานเนาะห้าบวก x แล้วก็บวกกับสิบสามบวก x นะครับตรงนี้เนี่ยสองด้านนี้นะครับเอามาบวกกัน นะครับแล้วก็คูณคูณอะไรครับคูณความสูงคืออันนี้คือแปดนะครับซึ่งโจทย์ให้มานะมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมันเป็นความสูง ยาวเท่ากันนะตรงนี้คือแปดนะครับ โอเคอ่ะคำนวณให้เลขมันน้อยที่สุด <laughs> มันจะได้เราจะได้ไปใช้แล้วง่ายเนาะแล้วก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณจุดคือคูณนะครับ อ่า เอาสิบสาม กับห้าบวกกันได้สิบแปดนะครับ อ่าได้สิบแป ด แล้วก็บวกกับ x บวก x เป็น สอง x นะครับ อ่า แล้วก็คูณ แปด นะครับ คราวนี้เราตัดตรงนี้ได้นะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด นะครับ เสร็จปุ๊บก็เอา สี่ เนี่ย แจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับ เราจะได้ตัวเลขมาคือ อ่า สิบสี่ คูณ แปด อ่ะ โทษตรงนี้นิดนึง สิบ เอ้ย สิบแปด คูณ สี่ นะครับ สิบแปด คูณ สี่ แปด สี่ สาม สอง ใส่ สอง ทด สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด ได้ เจ็ดสิบสอง บวกกับ สี่ สอง แปด แปด x โอเค เราได้เลขมาละ อันนี้คือพื้นที่คางหมูนะครับ นี่คือพื้นที่คางหมู พื้นที่ คางหมู เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เจ็ดสิบสอง บวก แปด x เก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้นะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยว <laughs> ครูใช้พื้นที่หมด อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา เอา อ่า รูปนี้ออกไป แล้วเราไปคำนวณอีกหน้าหนึ่งนะครับ เราต้องการให้เห็นชัดเจนเนาะ โอเค เมื่อกี้เราได้คางหมูแล้วนะ ต่อมาเราจะมาหาพื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่งนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่ง อ่า พื้นที่ เดี๋ยวครูขออนุญาต ซูมเข้าไปนะครับ มันจะได้เผื่อเราใช้พื้นที่ได้เล็กลง อ่า เราจะหา พื้นที่ สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมที่เป็นอันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมหนึ่งเราก็สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งสองเนาะ คูณฐานนะครับ ก็คือ เดี๋ยวโทษที ใช้ ใช้สัญลักษณ์การคูณคือจุดนะครับ คูณฐานคือ ห้า บวก x นะครับ และคูณสูง สูงก็คือ แปด ลบ x นะครับ อืม อันนี้จะยากละสำหรับถ้านักเรียนที่ไม่ได้ เพราะมันคูณกันลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวครูต้องแจกแจงอย่างเงี้ย ต้องแจกแจงอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆฟังไปนะครับ เราเรียนรู้ไป ต่อให้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา เราก็ทำค่อยๆทำความเข้าใจ เดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ใครได้เป็นพี่ที่โตแล้ว เป็นมัธยมแล้วก็อาจจะเข้าใจมันคือการคูณพหุนามนะครับ โอเค อ่ะ เราคูณสองเล็บเข้าไปหากันนะครับ อ่า เศษหนึ่งสองมาก่อนนะครับ คุณครูจะทำแบบนี้ครับ เอาห้าเข้ามาคูณแปด แล้วห้าเข้ามาคูณ x นะครับ ครูก็จะได้เป็น อ่า ตัวแรกนะครับ แปดคูณห้าได้สี่สิบ แล้วห้าคูณลบ x ก็ได้ลบ ห้า x ทันไหมครับ เมื่อกี้ครูเอาห้าเนี่ยไปคูณแปดเลยได้สี่สิบ และครูเอาห้าไปคูณลบ x ก็ได้ลบ ห้า x นะครับ หลังจากนั้นครูก็จะทำต่อโดยการเอา x เอา x เนี่ยครับไปคูณแปด แล้วเอา x เนี่ยไปคูณกับลบ x นะครับ ครูก็จะได้ x คูณแปดก็ได้บวก แปด x นะครับ x คูณลบ x ก็ได้ลบ x กำลังสองนะครับ โอเค ได้มาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือทำการคูณสองวงเล็บเนี้ย มันจะได้ออกมาเป็นหน้าตาปรึ้มอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บคุณครูจะรวมก้อนนี้ครับ เหมือนติดหนี้ห้าแต่มีเงินไปใช้แปดเราก็จะเหลือตังสามไหม ถูกไหมครับ ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ สี่สิบอ่าเหลือตังสามก็เป็นบวกเนาะ สาม x และลบ x กำลังสองนะครับ เสร็จปุ๊บคุณครูจะเอา เศษหนึ่งสองเนี่ย กระจายแจกแจงเข้ามาในนี้ให้ครบเลย เพราะฉะนั้นก็เหมือนเอาแต่ละตัวมาหารด้วยสองถูกไหม หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น เศษหนึ่งสองเจอกับสี่สิบนะครับ มันก็จะได้เป็นยี่สิบถูกไหม เหมือนสี่สิบหารสองอ่ะ เศษเศษหนึ่งสองเจอกับ สาม x ก็จะได้เป็น สาม x ส่วนสอง และเศษหนึ่งสองเจอกับ x กำลังสองก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วนสอง โอเค นี้เป็น พื้นที่สามเหลี่ยมที่หนึ่งนะครับ เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน โอเค ต่อมาเรามาหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่สอง เดี๋ยวขออนุญาตกับ ขยายนะครับ พื้นที่เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียนตรงข้างบนกัน ชึบอ่าเดี๋ยวเราให้เห็นก่อนให้เห็นก่อน ต่อมาเราจะมาหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ สามเหลี่ยมที่สองนะฮะ พื้นที่สามเหลี่ยมที่สองนะครับ เดี๋ยวจะหาตรงนี้นะ เพื่อเราจะได้เอามาเอาสองสามเหลี่ยมนี้มาบวกกัน เราเอาไปลบกับค้างหมูนะครับ สามเหลี่ยมที่สองคุณครูขออนุญาตเขียนอย่างนี้เลยนะครับ อ่า มันจะได้เศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคือ สิบสามบวก x นะครับ และสูง อ่า เดี๋ยวโทษทีครูลืมอีกละ จุดนี้ อ่า คูณเราใช้เป็นจุดนะครับ จะได้ไม่สับสนกับ x นะ แล้วก็คูณสูงคือ x นะครับ อ่า เดี๋ยวทบทวนให้ใหม่เผื่อ สามเหลี่ยมที่สองคือรูปนี้นะครับ ฐานคือ สิบสามบวก x เห็นไหม คูณฐาน สิบสามบวก x สูงคือ x นะครับ ก็คือคูณตรงนี้ เศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงนะครับ โอเค อ่ะ ขออนุญาตขยายนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะ เสร็จปุ๊บเราก็โอเค คูณยังไงดีนะครับ ครูจะเอา x เข้ามาในนี้เลยนะครับ มันจะได้ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ครูไปกดอะไร อ่า ชึบ โอเค อ่ะ ต่อนะครับ ต่อ <laughs> มือไปโดน ถอยหลัง อ่ะ ต่อนะครับ เราจะ ครูจะเอา ครูจะเอา x นะครับ เข้ามาในวงเล็บนะครับ ก็คือคูณแจกแจงเข้ามาในวงเล็บ นะครับ แล้วก็หนึ่งส่วนสองยัง ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ ครูก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณ สิบสามคูณ x ก็ได้ สิบสาม x นะครับ อ่า x คูณ x ก็จะได้เป็น x กำลังสองนะครับ โอเค อันนี้คือพื้นที่ ตอนนี้เรากำลังหาพื้นที่สามเหลี่ยมตำแหน่งที่สองกันนะครับ นี่ตำแหน่งที่สองที่เราไฮไลท์กันเมื่อกี้ที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ เอาเศษหนึ่งสองเข้าไปเข้าไปข้างในนะครับ ก็คือเข้าไปคูณข้างในทั้งสองตัว คุณครูก็จะได้เป็น สิบสาม x ส่วนสองนะครับ บวกกับ x กำลังสองส่วนสอง โอเค ได้เรียบร้อย อันนี้คือพื้นที่ของ สามเหลี่ยม อ่า รูปที่สองนะครับ อ่า คุณครูได้มาแล้ว เดี๋ยวเอา ข้อมูลตรงนี้มาด้วยนะครับ อันนี้คือพื้นที่คางหมูนะ พื้นที่คางหมูนะครับ เราจะเอาข้อข้อมูลทั้งหมดนะครับ มา อ่า นี่คางหมูนะ เราจะเอารูปคางหมูนะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนสรุปขั้นตอนให้หน่อยนิดให้นิดนึงนะครับ พื้นที่แรเงาเนี่ย พื้นที่นะครับ แรเงา จะเท่ากับ คางหมูนะครับ ครูเขียนสั้นๆว่าคางหมูนะ ลบ สามเหลี่ยมหนึ่ง ลบสามเหลี่ยมสองนะครับ อ่า นักเรียนดูจากรูปนะ พื้นที่แรเงาตรงนี้มันคือเอาคางหมูนะครับ ลบออกหนึ่งแล้วลบออกสอง จะได้พื้นที่แรเงาถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นครูก็จะเอาคางหมูตั้งนะครับ แล้วลบออกหนึ่งลบออกสองถูกไหมครับ พื้นที่เราตรงนี้น่าจะไม่พอ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตมาใช้หน้าถัดไป เดี๋ยวเราจะคัดลอกมาเลยนะ แต่ละอัน อันนี้คือคางหมูนะครับ อันนี้คือคางหมู ครูขอคัดลอกคางหมูก่อน อ่า พื้นที่คางหมูนะครับ คัดลอกคางหมูมาก่อน ชืบ วาง อันนี้คือคางหมูนะครับ เรา อ่า ต่อมาครูคัดลอกพื้นที่สามเหลี่ยมที่หนึ่ง นี่อันนี้นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมที่หนึ่งที่เรา หากันนะครับ เมื่อกี้ ชืบ อ่า นี่คือพื้นที่สามเหลี่ยมที่หนึ่งนะครับ อ่า เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน ชึบ เดี๋ยวขออนุญาตลบที่เป็น อ่า แล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยมที่สองคือรูปนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราเพิ่งหาได้เลย นะครับ ชึบ โอเค คัดลอก อ่า ทันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูตามทีละสเต็ปนะครับ โอเค ได้มาละ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเอามาเขียนตั้ง ใหม่ข้างล่างนี้ละกันนะครับ ให้นักเรียนเห็นชัดๆนะครับ แรเงานะครับ พื้นที่แรเงานะครับ เราจะ เท่ากับ คางหมูนะครับ ลบ สามเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็ลบสามเหลี่ยมสองเนาะ เพราะฉะนั้นหน้าตาของเราก็จะได้คางหมูคือ เจ็ดสิบสอง บวก แปด เอ็กซ์ อันนี้คือพื้นที่คางหมูถูกไหมครับ ลบ ลบ อ่า จริงๆมันคือลบพื้นที่แรเงาสองอันนั้นนะบวกกัน เราจะใส่วงเล็บนี้ก็ได้ครับ หรือ อ่า เขียนลบลบอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูใส่วงเล็บอีกทีนึง ในแต่ละอันเดี๋ยวนักเรียนจะงงนะ ขออนุญาตขยับมาอย่างนี้นะครับ พื้นที่น่าจะไม่พอเดี๋ยวนะ อืม ยาวไหมเนี่ย ไม่ยาว โอเค ได้อยู่ เราก็จะได้ อันนี้ต้อง อันนี้คือคางหมูนะครับ นี่คือคางหมูนะ เนี่ย เจ็ดสิบสองบวก x คือคางหมูนะครับ ลบอะไร อ่ะ ครูขออนุญาตใส่วงเล็บนิดนึง ลบพื้นที่แรเงาที่หนึ่ง ไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมที่หนึ่งคืออันนี้เนาะ ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ บวก สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง แล้วก็ลบ x กำลังสอง ส่วน x นะครับ และลบพื้นที่สามเหลี่ยมที่สอง ก็คืออันล่าสุดที่เรามาเมื่อกี้ สิบสาม อ่า สิบสาม x ส่วนสอง บวก x กำลังสอง ส่วนสอง โอเคนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราขยับขึ้นไป เดี๋ยวครูเขียนเลขถูกไหม เดี๋ยวเช็คเลขก่อน เพราะว่าเดี๋ยวครูจะขยับขึ้นนะครับ เจ็ดสิบสอง บวก แปด เอ็กซ์ อ่า ตรงกันนะครับ ยี่สิบ บวก สาม สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง ลบ x กำลังสอง ส่วนสอง อ่า ตรงกันนะครับ อันนี้ สาม สิบสาม x ส่วนสอง บวกกับ x กำลังสอง ส่วนสอง โอเค ตรงกัน ขออนุญาตลบด้านบนออกนะครับ เดี๋ยวครูจะขยับขึ้นไป เดี๋ยวเราคำนวณ อ่า ขยับขึ้นไป น่าจะพอละ โอเค ตอนนี้เรากำลังหาพื้นที่แรเงานะครับ หาพื้นที่แรเงาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ เจ็ดสิบสอง บวก แปด เอ็กซ์ นะครับ ลบ อ่า อันนี้ครูจะใช้เครื่องหมายลบเนี่ย กระจายเข้ามาในวงเล็บนะครับ หน้าตามจะเปลี่ยนนะ ลบเจอลบจะกลายเป็นบวกนะครับ อันนี้ใช้ความรู้มัธยมอีกแล้วนะเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็น อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตัวเล็กลงนิดนึงไหม อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็จะเป็นลบยี่สิบนะครับ แล้วก็ลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวกนะครับ บวก x กำลังสอง อ่า อันนี้ต้องส่วนสอง ไม่ใช่ส่วน x อันนี้ส่วนสองนะครับ อันนี้ส่วนสอง อ่า เดี๋ยวย้อนกลับไปดูไอ้ที่ยี่สิบเมื่อกี้ นี่ มันเป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง นะ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสอง เมื่อกี้ครูเขียนผิดเองนะ ก็คือเราเอา เจ็ดสิบสอง บวก แปด เอ็กซ์ เนี่ย ลบอันนี้ แล้วก็ลบอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนสองนะครับ ส่วนสอง โอเค เนี่ย สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง เห็นไหม สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง อ่า สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง นะครับ แก้ไขละ โอเค เพราะฉะนั้น ลบเจอบวกได้ลบนะครับ ลบเจอบวกได้ลบ ส่วนลบเจอลบเนี้ยได้บวกนะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองส่วนสองนะครับ ต่อมาลบ สิบสาม เอ็กซ์ ส่วนสอง ลบเจอบวกนะครับ ก็ได้ลบนะ ลบ x กำลังสองส่วนสอง โอเค เสร็จปุ๊บดูตัวที่มันคล้ายกันครับว่ามีตัวไหนบ้าง นี่ x กำลังสองส่วนสอง นี่เป็นค่าบวก แต่เนี้ย x กำลังสองส่วนสอง เป็นค่าลบ เพราะฉะนั้น สอง อันนี้เราตัดอย่างนี้ได้เลย คือมันหักล้างกันไปนะครับ โอเค ตัวอื่นมีอะไรอีกบ้างครับ เจ็ดสิบสอง ลบยี่สิบ เจ็ดสิบสอง ลบยี่สิบ ก็ได้เท่าไหร่ครับ เหมือนมีเงิน เหมือนมีเงิน เจ็ดสิบสอง บาท ซื้อของไป ยี่สิบ ก็เหลือ ห้าสิบสอง เนาะ ก็เหลือ ห้าสิบ อุ้ยเดี๋ยว <laughs> ใหญ่ไป ก็เหลือ อ่า ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง และบวก แปด เอ็กซ์ นะครับ เอาที่เหลือมาเขียนนะ เจ็ดสิบสอง ลบ ยี่สิบ เหลือ ห้าสิบสอง นะครับ บวก แปด เอ็กซ์ เอามาเขียน แล้วก็นี้ลบ สาม เอ็กซ์ อ่ะ เอามาเขียนก่อนนะครับ ลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง ลบ สิบสาม เอ็กซ์ ส่วนสอง เพราะยังเหลืออยู่นะ เนี่ย สองอันนี้ยังเหลืออยู่ ส่วน x กำลังสองส่วนสองไม่เหลือแล้วตัดไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาคิดก้อนนี้นะครับ ส่วนเท่ากันนะครับ อันนี้เหมือนกับส่วนเท่ากันคือเราสามารถเขียนแบบนี้ได้ครับ มันคือลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบสาม เอ็กซ์ แล้วก็ส่วนสองแบบนี้ครับ ก้อนนี้สามารถเขียนแบบนี้ได้เนาะ ก็คือมันส่วนเท่ากันครูรวมอย่างนี้เลย เหมือนเราติดหนี้สาม แล้วก็ไปซื้อของอีกสิบสามอะครับ ติดหนี้อยู่สาม ไปซื้อของอีกสิบสาม ก็กลายเป็นติดหนี้สิบสามละ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ติดหนี้สิบหก ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็นติดหนี้สิบหก ส่วนสองแบบนี้ครับ ถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นครูก็จะยุบรวมได้ ขออนุญาตลบที่ทดนะ เป็นลบสิบหก ลบ สิบหก x ส่วนสองนะครับ มันก็จะได้เป็นที่เหลือเขียนเหมือนเดิมก่อนนะ ห้าสิบสอง บวก แปด เอ็กซ์ ลบ สิบหก เอ็กซ์ ส่วนสอง อ่า ถ้านักเรียนคำนวณเรื่องเศษส่วนบ่อยๆ มันจะตัดได้เห็นไหม เราจะตัดอย่างนี้ได้ครับ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก นะครับ เราก็จะได้เป็น บางคนบอกได้คำตอบ เห็นคำตอบแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าเริ่มเห็นคำตอบละ ห้าสิบสอง บวก แปด เอ็กซ์ อ่า ข้างบนนี้เหลืออะไรครับ อันนี้เหลือหนึ่งแล้วเนาะ ก็แปดคูณ x ได้ แปด เอ็กซ์ ใช่ไหม ลบ แปด เอ็กซ์ สังเกตไหมว่าบวก แปด เอ็กซ์ ลบ แปด เอ็กซ์ หมดไปถูกไหม มีเงิน แปด บาทซื้อของอีก แปด บาทหมดไป เพราะฉะนั้นเมื่อมันหมดไป อ่ะเดี๋ยวหักล้างไปอย่างนี้ เราก็จะเหลือ ห้าสิบสอง นั่นเองนะครับ ห้าสิบสอง เพราะฉะนั้น ห้าสิบสอง นี่คืออะไร นี่พื้นที่แรเงาของเราได้ ห้าสิบสอง นั่นเองนะครับ อ่ะย้อนกลับไปจุดตั้งต้นของเรานะครับ เราก็สามารถตอบได้ว่านะ พื้นที่นะครับแรเงานะครับ เท่ากับ ห้าสิบสอง อันนี้หน่วยเป็นเซนเนาะ ก็เป็นตารางนะครับ เซนติเมตร โอเค อ่า ข้อนี้อาจจะอธิบายยาวนิดนึงนะครับ เผื่อ คือจริงๆเราตั้งใจ อยากจะตั้งใจให้ นักเรียนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานมากนะครับ พอจะเข้าใจหรือพอจะคิดต่อยอดได้นะครับ ส่วนนักเรียนที่มีพื้นฐานคิดแบบนี้มาเยอะแล้วเนี่ย จริงๆมองตั้งแต่ครูพูดเรื่องสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย แล้วก็ครูพูดว่าครูจะหักไปสอง อ่า สองสามเหลี่ยมเนี้ย น่าจะมองออกไปตั้งแต่ตอนช่วงต้นแล้วนะครับ คราวนี้มันจะมีจุดยากก็คือเมื่อกี้ที่เราคูณกันสองวงเล็บเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดยากนิดนึง ถ้านักเรียนที่ยังไม่ได้เรียนมัธยมอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันคืออะไรกันนะครับ คือมันการเอาสองวงเล็บนี้คูณกันอ่ะ ครูจะเอาตัวหน้าสุดนะครับ ไปคูณ ตัวหลังสองอัน แล้วก็เอาตัวหลังเนี่ยไปคูณนะครับ เข้ามาแบบนี้ <laughs> แล้วก็กระจายออกมา เดี๋ยวค่อยๆดู อ่า เขาเรียกว่าค่อยๆดูใหม่ แต่ละขั้นตอนดีๆ ถ้าสงสัยจุดไหนจริงๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ โอเค ข้อนี้ประมาณนี้นะครับ จากโจทย์ตั้งต้นของเรานะครับ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูปเรียงกันนะครับ แล้วหาพื้นที่แรเงา ก็จะคิดประมาณนี้นี่เองนะครับ ถ้ามีจุดไหนที่ยังสงสัยอยู่ คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ